สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่ใน xshot Server จีนนะครับ ก็หนีจากเซิร์ฟเวอร์ไทยมาจีนนะครับ มาดู ว่าเซิร์ฟเวอร์จีนมันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่า มีอยู่กระบอกหนึ่งนะครับ ที่สะดุดตาผมมากเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ skin ปืน Purple Oath Dragon นะครับ จากเดิมทีจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี skin มาใหม่ มาเพิ่มอีก2 skin นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีแต่ skin ตัวนี้คือมี นะครับ ก็จะ แตกต่างจากเดิมตรงที่ว่า แม็กกระสุนน่าจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage ระเบิดจะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ในโหมด World Boss นะครับจะทำลายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ที่ไปถามมาคร่าวๆนะครับ ส่วนอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ เดี๋ยวไปลุยในด่านประตูผี 3 กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้สร้างเล่นคนเดียวนะครับ ก็ต้องมีระเบิดดีๆสักอันหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือ จะเป็นระเบิด JD นะครับ แล้วก็ มีดที่จะใช้ ไม่รู้ว่ามีดไหนมันดีไม่ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น skin มีดน้ำแข็งชัวร์ๆโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนรับชมนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับอ่ะลุยกันเลย เอ้าลืมมาปืนมาชิบหาย ปืนเอาปืนมาก่อน เริ่มเกมมาลืมมาปืนมา โอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเค คือเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีทองล้วนนะครับ ประมาณนี้เลย เปิดเกมมาก็ได้ประตูสีเขียวกันเลย โอเค let's go ครับผม ก็เห็นเขาบอกว่านัดระเบิดมันแรงขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองดูเลยแล้วกันว่ามันแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ใส่ใจตัวเลขอะไรขนาดนั้นนะครับ ประเด็นก็คือผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ไอ้ปืนกระบอกนี้นะครับ โอเค แต่ว่าปืนมัน skin สวยดีก็ หยิบจับมาเล่นหน่อยละกันนะครับ เหมือนจะแจกฟรีด้วยมั้ง skin ตัวนี้ โอเค let's go ครับผม skin ตัวนี้ก็เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลง ไปยิงเลยครับผม ยิงไปเลย ปืนนี้ก็ยังแรง แรงในโหมด PVE บางโหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น World Boss จะแรงขึ้น ไม่รู้ว่าแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหน ผมยังไม่ได้ทำคลิปด่า World Boss เลย เพราะว่า เวลาจะมาทำคลิปใช่ไหมห้องมันไม่มีไงนะครับ เวลาแม่งไม่ตรงกันสักที แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็หวังว่าถ้าเซิร์ฟเวอร์ไทยมีการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ น่าจะมีคอนเทนต์ให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่า ผมเบื่อคอนเทนต์เดิมๆแล้วนะครับ อันนี้พูดจากใจเลย ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรือว่านานๆทีจะลงเนี้ย ก็เพราะงี้แหละ มันไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว ถ้าเซิร์ฟเวอร์จีนมันไม่ ping นะ ผมก็คงเล่นแหละ แต่ว่าแม่ง ping จัดเลย แม่งไม่ไหววะ โอเค รอบที่5แล้วครับ ยิงแม่งเลย แม็กกระสุนหน้าแม่งให้มาเยอะจริงปืนนี้ ตั้งแต่ มี skin ยิงเลยครับ xshot แม่งมี skin ออกมาทีไรแม่งเป็นรุ่นที่แบบว่าปรับปรุงมา damage ความแรงกระสุนหน้า แล้วก็ option เสริมบาบาบา เยอะแยะ ก็ดีแหละนะครับ โอเค รอบสุดท้าย เดี๋ยวใช้มีดไว้ตรงกลางเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนี้ โอเค ปล่อยให้มีดมันทำหน้าที่ของมันไป เฮียแรงนะเนี่ย ยิงไปเลย แต่ผมจะยิงไอ้บอสตัวใหญ่นี่แหละ ยิงแม่งไปดิ เลือดไหลเป็นน้ำบอกเลย โอเค จะตายห่าแล้วแม่งเนี่ย ปืนนี้ก็ยัง คลิกขวาฮิวเลือดให้กับตัวเองได้เหมือนเดิมใช่ไหม คลิกขวา โอเคฮิวเลือดได้นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าฮิวได้เยอะหรือเปล่า เผลอๆก็อาจจะเหมือนเดิมนะครับ โอเค ประตูไหน ประตูสีฟ้า ก็ยังดี แล้วก็มันมีระเบิดไอ้ตัวนี้หลายอันมากเลย ไม่รู้ทำอะไรได้ ไหนผมขอลองหน่อยดิ เดี๋ยวรอก่อน ระเบิดไฟหรือเปล่าวะ ระเบิดแฟลชหรือระเบิดอะไร ไม่รู้ ต้องลอง เดี๋ยวลองกับมอนด้านหน้าเลย เป็น8ดาวทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย โอเค ลองดูอันนี้นะ อันแรก ระเบิดไฟจริงด้วย และเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นแฟลชโอเค แล้วเนี่ย สโมกปะวะ นั่นไง ว่าแล้ว มีระเบิดไฟ ระเบิดแฟลชระเบิดสโมก มีดนี้ เอ้ย ไม่ใช่มีดดิ อันนี้ก็เป็นปืนพกหลุมดำ เอาไว้ล่อมอน โคตรดี อุ้ยเกือบตาย แล้วก็วางหลุมไว้ เอ้า หลุมไม่มา ไม่เป็นไร เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก็ได้ วางดักไว้ ให้พวกควายมันติดหลุม เอ้า ชิบหาย ผมยิงไปด้านบนเฉย โอเค งั้นก็ปีนขึ้นไปแล้วกัน ส่วนผมก็จะผ่านไปก่อน โอเค ที่จริงมันไม่น่าปิงขนาดนี้นะเนี่ย เซิร์ฟเวอร์จีนนะ ถ้าไม่ ping นี่มันมาก เวลาเล่นมัมมี่ ไม่ก็ยิงคน จะได้แบบว่าหาคอนเทนต์มาเยอะ โอเค อันนี้เดี๋ยววิ่งผ่านไป ยิงพวกตัวที่เหลือด้วย โอเค บอสมาแล้วครับ ปาระเบิดแม่งเลย ยิงเข้าแรงๆ โดยเฉพาะร่างนี้ ไปครับ ยิงเข้าไหร่ โอ้โห 3,000 ว่ะ ไหนวะกระสุนติดระเบิด ผมยังไม่เห็นเลยครับตอนนี้ หายไปไหนแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกัน ถอยก่อน ถอยก่อน แม่งจะใกล้ตัวผมมากแล้ว ตอนนี้จะตาย โห บอสแม่งตายง่ายมากอะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ติด ไปไหนละ โอ้โห ยิงไวมาก โอ้ยโอ้ยเกือบตาย มาเดมาเด โอ้โห ยิงไวมากครับ ร่างนี้ก็เลือดไหลเป็นน้ำตามระเบียบ เกือบตาย ใช่ไหมละ โอ้โห เกือบตาย นั่นไงแม่งตายก่อน เอ้ย เหมือนกดคลิกขวาฮิวเลือดผมได้มาตั้งเท่าไหร่อะ เกือบ100เลยมั้ง หรืออาจจะ100กว่า ก็ให้มาเยอะฮะ ให้มาเยอะ ให้มาเยอะ รอบบอสนี่แหละ เคลียร์ง่ายๆเลย อุ้ย เป็นพันเลยเหรอ ผมไม่เห็นเอฟเฟกต์ระเบิดเลยครับตอนนี้ สงสัยเกมผมอัพ patch มาไม่สมบูรณ์มั้ง โอ้โห แต่ดูเลือดบอสครับ ไหลขนาดนี้ แรงจัด ไหลเป็นน้ำอะ เดี๋ยวถอยก่อน ไม่ถอยเดี๋ยวตาย มายัง โอเค มาละ มันพุ่งมาแล้ว มันพุ่งมาแล้ว ถอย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  เกือบตายอ่ะ ดูเลือดบอสก่อน ลดขนาดนี้ เอ้า ตายเลย โอเค ตายไม่เป็นไรครับ เกิดใหม่ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บอันนี้ เก็บอันนี้ เอ้ย อย่าบัง โอเค ต้องยิงอย่างนี้ครับ มันเลย เฮ้อ ตายอีกแล้ว ต่อให้เลือดแบบว่า เยอะแค่ไหนแต่เจอ skill นี้คือตายตลอดเลยวะ ไปไปไปมึงไปเปลี่ยนร่างไป ไปเป็นตัวใหญ่เลย big size มา มันมาแน่ เดี๋ยวผมปาระเบิดใจดีดีไหมเอ้ย ไม่ปาดีกว่า แค่นี้ก็โอเคแล้ว มาบอสมาแล้วครับ ยิงแม่งเลยครับ ร่างนี้คือบอสแบบเลือดเยอะมาก เอ้า แล้วคือเก็บแล้วมันหายไปหมดเลยเหรอ ผมว่าผมวิ่งเก็บแค่เดียวนะ หายไปหมดเลยวะรองเท้าก็หาย โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ปืนที่แบบว่ามันยิงแล้วไม่มีแรงดีดนี่คือมันดีจริงๆนะ ถ้ามาเล่น PVE แต่ว่าถ้าเป็น PVP ก็ ดีดเหมือนเดิมแหละ ถ้าไม่มีแรงดีดแม่งโกงไป เหมือนปืน Burn Engine อะไรเงี้ย ปืนนั้นก็เสือกโนในเซิร์ฟเวอร์ไทยอีกแม่งเอามาเล่นไม่ได้ เพราะว่ามันยิงทะลุไง เป้านิ่งไม่พอแม่งยิงทะลุกำแพงอีก ทะลุแบบ ทะลุได้ทั่ว map เลยอะ มายิงไปครับ ไม่ต้อง bug ระเบิดก็แรงได้นะ นัดระเบิด 2,000 เหรอเมื่อกี้ ไม่รู้อะ แต่ตอนนี้คือแบบยิงเข้าเม็ดละ800ก็แรงอยู่ บอสจะตายแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนกระสุนก่อน อ่ะ กดคลิกขวาฮิวเลือดด้วย เอ้า ทำไมเลือดไม่เพิ่มวะ หรือว่าผมต้องหันหน้าลงไปตรงพื้น ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวปั๊ม F ธรรมดาก็ได้ รูปเลือดมีเยอะ ไม่ต้องกลัวมันจะหมด จะปล่อยมอนมาได้ยัง หรือว่าไม่ปล่อยแล้ว ผมไม่ปล่อยแล้วแหละ มา ขอคลิกขวาใช้หน่อย โอเค ฮิวเลือดแล้ว เดี๋ยวนี้ใช้มีดเลยแล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็ย่อง มันได้ยินเสียงผมปะวะ เดี๋ยวขยับไปด้านหน้าแป๊บนึง มีดโดนไหมน่าจะโดนแหละ อ้าวไปไหนแล้ววะ กูไม่อยากยิง เดี๋ยวกูตาย เอ้า ไม่ตายเฉย รอดเฉย เออ ดีว่ะ งั้นยิงแม่งไปเลย อันนี้แหละของจริง เอ้ย เดี๋ยวปาระเบิดไปเลยดีกว่า จบไปไว กด Z ด้วย ผมไม่รู้ว่า skill Z ทำอะไรได้ โอเค เออ พอปาระเบิดปุ๊บแม่งตายง่ายปั๊บเลย โอเค เอ้า ยังไอสัตว์ เออ ตายที โอเคครับผม จบเกมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ